สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องกิ๊บเก๋ยูเรก้าอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้พวกเราจะไปไหนแทน
สังคม
สังคมเราดี
อืม
เราจะไปเที่ยวนะคะทุกคน ตามภาษาคนโสดอะเนาะก็ไปกันแค่สองคนอะเนาะ
ใช่
หยอกหยอกหยอก
ประมาณ20นี่ละ
ประมาณ20 กว่าคนไปแบบ <laughs> ไปใส่เงินเล่นๆประมาณ100
อืม ไปใส่เงินให้คุ้มแบบว่าสัก
เอา
200
อะเด
200
200ป่ะมึงเลือกกับกูได้นี่
บอก ค่ารถมีแต่ค่ารถ200
สักสี่หอดป่ะเนาะ
บ่ฮอดบ่ฮอดต้องฮอดละว่า ปีนสายไฟเอา
เดี๋ยวจะให้ดูหน้านะคะว่าไปกับใครบ้างแล้วก็ไปกับอีแก่นะคะทุกคนแล้วก็ ไปกับสาวนี่ แล้วก็
สถานี
นาเดีย แล้วก็บ่าวอันนี้ <laughs> หมดแล้วก็แต่งหน้าเนาะเอา
แล้วก็ยาย
สาวอันนี้กัน สาวมีดัง หันข้าง หมดแล้วเอ้ย
จากโรงหมอ
เข้าไปอย่างไรนะ
เขาไปเล่นบาวสังคม มันเป็นเคยสังคมก่อนไปเมาอยู่กลางโขง
ไปยืนชูสองนิ้วอยู่
เจ้าไหนนะ
แม่น้ำโขง
มันสิยืนเจ้าไหนแทน เดี๋ยว ลองเต้นมาดูเต้นเจ้าไหนเต้นอยู่กลางโค้งมาดิ <laughs> ก่อนสิไปเพื่อนมึงต้มมาม่าให้กูดู
ต้มน้ำก่อน
ต้มแล้วน้ำเดือดไปไม่เดือด
ท่านในเดือดเบิ่งอยู่
นี่
มันคานต้ม
<laughs> เรื่องหัวมึงอยาก
ไม่ได้กินง่ายดอก
เรื่องหัวมึงอยากยิ้มตี
อยู่น้ำ
<laughs>
<laughs> ดีแล้ว เจ้ามีอย่างอีกแก
อยู่น้ำ มีน้ำโค้กด้วยแหละ
เป๊ปซี่
เอาเป๊ปซี่
เขาไม่ได้จ่ายนะคะแต่ว่าเขาก็ต้องเข้าจ่ายนะจ๊ะเจ๊ว่าให้กูกินน้ำ
ไปสิค่ะคือ เอา
น่าสงสารค่ะ มันมีเพลงเด็ดลอยเข้ามา
บังเนาะ
<laughs> เอาบังบ่
เอาบังเอามาซื้อขายโรตีนะคะทุกคน ขายริมโขง
วันนี้เราจะทำสลัดโรลนะทุกคน
อันนั้นก็คุยบาวอยู่
เอาแผ่นอันนี้ไปด้วยกับแผ่นสลัดไป
10โมงเขาสิได้ไปคนละนี่ อันนี้เรา
คุยบาวอยู่
จะไปทำ
สลัดโล
อันนี้เราจะไปแบบว่าทำสลัดโรลนะทุกคน
ไหนไหน
เจอแต่เขาไปแมคโคร
แล้วก็ส่วนอันนี้เราจะไปทำเป็นสลัด แบบผลไม้กับสลัดผัก
กินซื้อไว้เลยติเพื่อนบ่ต้องกินผัก
ก็ได้มันเลี่ยน
แทนบอกเพื่อนแน่ไปเบิ่งตอนอยู่ฮอดที่พักเลย
น้ำตาลสดก็มีแต่กูสดกว่าว่ะ ถ้าจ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 ้า
เอาว้าว
ทุกคน แล้วก็ไปเจอกันที่พักเลย
เอาภาษา
ตบมือตบมือก่อน โดดพร้อมแล้วมากับที่ไปฮอดที่พัก
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะ พี่แทน
ฮักโขง ฮักโขง
ฮักโขง ณ สังคมนะคะทุกคนเราก็ถึงแล้วนะ แล้วก็บรรยากาศโคตรดีแล้วก็แบบผิวพรรณผ่องใสมากตอนนี้โดนแสงแดดนะน้องๆ
ฝนตกหัวแต่แล้ว
แต่ตอน
ฝนตกแม่
แมน
เรามารู้ไหมเปียกม่อนยอดเลย
เปลี่ยนย้อน
ทั้งหมดเลย อีตีทั้งหมดเลย แล้วก็มากับพวกพี่ๆนะฝั่งนู้น เยอะมาก ก็มากันเยอะอยู่นะคะทุกคน แล้วก็ บึงความดีของมัน
เปียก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 ข้างเปียก
ถึงง้อยไปถึงง้อยไป
มาปุ๊บดาวก็ตกปั๊บเลยทุกคน
ยังไง
นี่ไง นะ
Nope. ดาวตก
โคตรดื้ออ่ะ
อธิษฐานด่วน
อธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานตอนนี้อธิษฐานเร็ว
ทุกคนโทนมืออธิษฐานพร้อมกัน
หาแต่เนี้ยหลิน ตัว
หายใจยังมือถือทองเพราะว่ากระโดดเมื่อกี้นี่มันเมื่อยแห้งเพื่อน
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
เอาพี่แค่เราเอาหน่อยโทรศัพท์
เราก็มาเป็นมือกล้องอีกหนึ่งวัน
ไปตีว่าเข้าไป
ตีว่าเขามึงจังเหมาะกับสุดนี่
นี่คือ
เอาสู่คือขังลิง
เปิดให้ฉันหน่อย
แทน
เปิดให้หน่อยค่ะ
มาสอนพี่แทน สอนสอน
พา
แล้ว
มาสิท่าสับไป
ไปแนะนำพี่ๆหน่อยมึงอะไป
เรียกพนักงานกดสวน
เราก็จะไปหาพี่ๆกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปแนะนำพวกพี่ๆให้รู้จักนะ
เอาพี่คีมาสอน
ไปเลย กำลังจะเดินไปหาที่พักนะทุกคน
พี่แจ็คกี้ ยกมือบ๊ายบายเลย
อันนี้ก็คือคนขับรถส่วนตัวของเรา
ของเรานะทุกคน
พี่แจ็คกี้นะทุกคน
นี่ก็เป็นรถนะทุกคน กิ๊บเก๋หาย กิ๊บเก๋หายกิ๊บเก๋ โอเค
อันนี้ก็เป็นพวกทีมงานของพวกเรานะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินตามก้นไอใจแอนอยู่ อันนี้ก็จะเป็นซอของพวกเราทุกคน
นี่ซอนะคะ
ซอเบลนะทุกคน แล้วอันนี้ก็นุ้ยนะทุกคน ทีมงานเราก็จะมาดูห้องนะทุกคน
เอาเกือบถอดยากไหม
อันนี้ก็คือห้องพักเรา อันนี้ก็มีซอมะปางนะทุกคนแม่บ้านแล้วหนึ่ง
อ้าย
คือโคตรสวยว่ะ
สวยเนาะ
นี่ก็คือห้อง
โอ้ยกะสงสารคุณแน่เด้อ
เราจะไปห้องเรานะทุกคน
ก็จะมาเปิดดูนะคะทุกคน
อันนี้ก็ห้องกิ๊บเก๋กับห้องแทนนะทุกคนแล้วก็ดาว เราไม่ได้อยู่กับกิ๊บเก๋กับแทนนะวันนี้
บ่ให้อยู่น้ำดอก
ห่างกันสักพัก
ควรหามาตั้งนานแล้ว
เออ
สวัสดี ถึงบ้านแล้วนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องของพวกเรานะทุกคน
วันนี้ได้ให้ดูเพื่อน
เออได้อยู่ว่ะ
เลิศเลิศเลิศ
ห้ามนำภาชนะหรืออาหารทะเลเข้ามาล้างในห้องน้ำเด็ดขาดฝ่าฝืนปรับ 1,000 บาท ให้นำไปล้างอ่างด้านนอกที่เตรียมมาให้ขอบคุณค่ะ
เอาได้ไฟ อ๋อยังไม่เปิดยังมาเสียขี้กาเผื่ออยู่
กูว่าอยู่ไฟเปิดก็อันนั้น นี่นะคะทุกคนห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ โอเคนะทุกคนกาซิมีเสียงห้องโบกเบกไว้บ้านเนี่ยตรงนั้นนี่นะคะก็คือ ระเบียบของเรานั่นเอง แล้วก็ ไม่มีอะไรเรายังไม่เตรียมข้าวของเข้ามา
สำหรับใครที่อยากมาก็มาได้นะทุกคนเพราะว่าราคาห้องแบบปกติมากคือ
น้ำ เสียบน้ำได้ไหม
750มั้งใช่750ไหม
ใช่
เดี๋ยว
ประมาณนั้น เราก็จะมีเมนูอาหารนะคะทุกคนมีอาหารเช้าให้ด้วยนะ
อืมใช่
เมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอะไรก็มีให้หมดทุกอย่างนะคะปิ้งย่างหมูกระทะอะไรหมูกระทะของชอบเราเลยครับทุกคน
เดี๋ยว
อ้วนสิเป็นหมูอยู่แล้ว
เดี๋ยวดึกๆเราจะสั่งมากินอยู่ห้อง3 คนแถวไม่เกี่ยวนะทุกคน
แพ้ไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่าเดือที่หน้าอีแพงมาก
โอ๊ย โอเคเราก็ใช่สิ ก็ฉันมันเก่า
แล้วเราไปเก็บของกัน
โอเคขอเวลาไปเก็บของก่อนนะคะบ๊ายบาย
ครับทุกคนวันนี้เราก็
เพิ่งตื่นนอน
เพิ่งตื่นนอนมาทุกคนแล้วก็จะเป็นตาสลึมสลือหน่อยๆนึง แล้วเราก็รอ ไป
ติ
เต้กับพวกรุ่นพี่ทั้งหลาย นอกแค่มือนี้บอกแค่นี้ มีต้มเลยนะ
เนี่ย
กินต้มเปล่า
เต้นก่อนเต้นก่อนจังหวะหนึ่ง
กินต้มเปล่า
อร่อยดิ
กินดี
เต้นหนูเต้นหนูมาเต้นยังไง โอ้หนาวเรียบร้อย แล้วก็เบิ่งหนังมานี่เบิ่งโทรทัศน์ใช่กันเฮ้อ
เปิดยังสิดิ
เอาอีกอย่างนะ
มา
เอามาคือหืดแล้ว
สองกูต้มไม่สู้ละสู้รับ
กูบ่ตื่นนะ
กูนพร้อม
ไพ่โกน
กู ได้เลยกูไม่ได้นอน
ดูฮอจะของโกน
แล้วเราค่อยไปบุกพวกรุ่นพี่เนาะ
โอเคงั้นขอไปอาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดนอนกันเลยทุกคนเดี๋ยวไปตี้กับรุ่นพวกพี่
ปาร์ตี้ชุดนอนพี่เก๋ไม่ได้ชุดนอนมาแน่ๆเลย
ไป
ค่ะทุกคนเมื่อคืนเราก็ไม่ได้ถ่ายปาร์ตี้นะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันถ่ายไม่ได้นะเพราะว่ามันก็แบบมีเหล้ามีอะไรเนาะ
เมา
แล้วอีแทนมันหลอกห้องกูเข้าบ่ได้กูไปกินแล้ววะเข้าบ่ได้ค่ะ
แต่ละต้นอะ
บัดนี้เขาบ่ได้บ่ก็ไปโอนมู อยู่ห้องนั่นมาเปิดให้แน่มาเปิดให้แน่เขาก็ว่าตูเมาย่อว่ากูโอนเพิ่นมาเปิดให้แต่มันก็หลอกของอีหลีนี่มันหลอกจังสี่ล่ะมูเจ้า
ปีศาจที่ไหน
นี่ จังซี่ละแล้วนี่คอยเปิดได้ไหมนี่เปิดว่าออก เขาก็ว่าคอยเมาส์ว่าคอยเปิดประตูบ่เป็นบัดนี้ประเด็นคือไผอีแทนมันล็อกหาสแต็กตี แล้วหัวไม่เห็นยิ้มตี งอกมาตีแล้วกูด้วยในห้องน้ำนะแข็งวะแข็งวะ บรรยากาศน้ำก็สั่งกับสิประมาณนี้ สวยมากทุกคน เกือบข้างหนึ่งเปียกข้างหนึ่งว่าเปียกไหม คนละกิ้งเปียกไหม เฮ้ยเฮ้ยเราเห็นคนแก่ว่ะเราเห็นคนแก่เดินมาว่ะนั่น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  มาหาของกินมาไม่ไหวแล้วมา
ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ เบิ่งดูดิ
มาทำไมปี
อยากนอนไม่ไหวแล้ว
เขาอย่ายางอีกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจริงๆแล้ว
พาไปเบิงพาไปเบิงวิวแน่
บอกแบบว่า วิวบรรยากาศยามมื้อเช้าเป็นโคตรสวยอ่ะ หลีกดีแก ออกไป โอ๊ย สวยมาก
สวยมาก
ไปจ้ะ ต้องถ่ายจังไหนแบบว่าแบบ ได้ดีวะ ก็ต้องดึงเนี่ยละเบิงเบิงคนแก่เดินมาละ ยายมาบอกดู เคยเห็นบ่อัน สายดกมาก่อนนะจ๊ะ เป็นยังไงนะ เป็นจังไหนเกาะยาย ก่อนละกัน มาหาอย่างของ
สูไปขโมยรถเขากันสู
กินโอวัลตินแล้วไปกินกาแฟ
ยาย
กินน้ำปั่น
ครับทุกคนเราก็มาถึงหอเราตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ พอดีว่าพวกเราสลบไปประมาณ 20 ชั่วโมง
ขามือเนาะเอา
แล้วก็แบบเราจะมาพูดบรรยากาศ ถ้าฝนไม่ตกก็คือ แบบโคตรดีอ่ะ คือแบบดีอ่ะ แบบราคาสบายกระเป๋ามากหมดคนละประมาณ1,000เอาไป1,000อ่ะ
ก็อยู่ได้
เออ อยู่ได้ เพราะว่าค่าห้องประมาณ700-800แล้วก็ค่าหมูกระทะชุดละ200เองทุกคน
มันหารกันด้วยไงมึง
เออแล้วนั่งริมโขงด้วยแบบชิลๆ แล้ว พอยังไงล่ะ เราก็กำลังได้ feel อยู่ใช่ไหม ฝนห้ำ <laughs> ฝนห้ำซานบึ้มเดือหยอกเขาว่านั่นเต่ากับบ่เก็บ เต่าแตกด้วย <laughs> คือฝนเต่าแตกเลยหมูกระทะเต็มหม้อไม่ไผกินเลย เพราะว่าคอนเฟลละไม่ไผกินอะไรละมันเปียกอ่อนยอด แล้ว ก็บ่มีอย่างไรดอกแล้วก็พากันกลับมาห้อง แล้วก็สลบไผสลบมัน ตายอูสูดแต่ละคน <laughs> แล้วก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เดี๋ยวพลาดคลิปต่อไปทุกคน บ๊ายบาย